ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊ายันแม็คโครด่วนนะครับ เมื่อวานเราก็สู้ไม่เสร็จนะ ไม่เสร็จ ก็เลยมาต่อวันนี้ อีก6หลุมนะครับ ส่วน ช่างที่จะขึ้นเสาเอกก็ขึ้นไป ไอเราก็ขุดไป ตอนนี้ก็ทำการนะครับ ทั้งขึ้นเสาเอกทั้งขุดหลุมพร้อมกันเลย เมื่อวานนี่บูไม่เสร็จนะครับ ช่างเต้นี่ทำงานช้ามาก เมื่อวานเสียเวลา
มัวแต่จีบสาว ช่างเต้มัวแต่จีบสาวเสียเวลา
ทำงานนี่ช้ามากเลย งานแค่นี้หลับตาทำยังได้อะ ตอนนี้เสียบอมก็ขุดหลุมเป็น หลุมยาวเลย <laughs> จัดไป แล้วก็เหลืออีก3หลุมใหญ่นะ เราจะทำเป็นหลุมใหญ่เลย มันขุดเป็นหลุมเล็กๆไม่ได้เพราะว่ามันติดกันมาก ที่เหลือนิดหน่อยนี่ก็ให้ช่างเทปเคลียร์บ้าง วันนี้เป็นวันที่23ส่วนช่างก็เตรียมจะผสมปูนแล้ว <laughs> ช่างโล้นเตรียมจะผสมปูนแล้วเนี่ย จัดเลย ปีนี้นี่มาประจวบเหมาะขึ้นเสาเอกนี่2หลัง3หลังแล้ว นี่อาจารย์กำลังทำพิธีนะครับ ขอให้มีโชคมีลาภนะครับหมานๆทุกคนนะครับ งวดนี้ก็อย่าลืมหมานใครหมานมันนะ <laughs>
มีทั้งก้อยมีทั้งลาบ
ก็เคยบอกนะครับว่าแต่ละพื้นที่นี่ทำพิธีไม่เหมือนกันนะ ตามที่เคยเดินมาก็หลายจังหวัดแล้ว
โฆษณาโจโฆษณาเยอะ
ก็ ช่วงนี้นี่ บางคนก็ว่าอ้าวทำไมเสาเอกสองต้น นี่แหละ ประเพณีภาคอีสานของเราเสาเอกต้องมีสองต้น เสียบอม ช่วงนี้นี่เราไม่ค่อยมีเวลาไปถ่ายเจ้าเขียวเหนียวซับนะครับ เพราะว่าป๊ายันก็ตามคันนี้ ขับคันนี้ครับกับลูกชาย ส่วนเจ้าเขียวเหนียวซับนี่เป็น จานวาวครับเป็นคนขับ หลุมตัวนี้เราจะทำเป็นหลุมยาวเลย ครับ เราจะทำเป็นหลุมใหญ่เลย เพราะว่ามันติดกันนิดเดียวเอง ถ้าหลุมเม็ดหนึ่งนี่ก็ได้อยู่ แต่หลุมนี่เป็น เม็ด40คูณเม็ด40นะครับ ก็เลยมันติดกันเกินก็เลยลากยาวเลย เสร็จ3หลุมนี้ก็เท่ากับสระลูกหนึ่งนะซื้อปลามาเลี้ยงได้เลย เมื่อวานถ้าบูก็ไม่เสร็จหรอกยังไงก็ไม่เสร็จ เพราะทุกวันนี้นะมืดเร็วมากเลย ต้องไปรองขาฝั่งนั้นนิดหน่อย ทำเชิดหน่อยแล้วเวลา ขุดถึงดินแข็งนิดหน่อยหนีเลยครับไม่สู้งาน หนีเที่ยวอย่างเดียวเลย นี่ครับ ขุดไปขุดมานี่ ไม่ได้เรื่องเลย อ้าวนี่นั่นช่างมืออาชีพนะ ช่างโล้นแห่งบ้านตะตึงทะไงน่ะนะ นี่ให้เขาดูชมหน้าช่างหน่อย อยากมีงานอยากอะไรนี่ อยากทำอยากได้ช่างฝีมือดีๆนี่ ติดต่อได้เลย ถ้าอยากได้ช่างรินด้วยก็พอดีเหมือนกันนะครับ งานนี้รับจบ <laughs> อ้าวทำไมหลุมนี้เป็นเหลี่ยมดีแท้เนี่ย ถ้าหมุนขุดได้รอบหลุมนี่ได้สวยอยู่ครับ ก็ได้แค่นี้เลยครับ งานขุดหลุม ถ้าดินแข็งเกินก็ยากนิดหน่อย แต่นี้ก็ไม่ถือว่าอ่อนมาก แล้วก็ไม่ถือว่าแข็งมาก เดี๋ยวก็ได้เลิกได้ยามขึ้นเสาเอกแล้วแหละ เดี๋ยวคอยดูช่วงขุดเกือบเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะหยุดให้อาจารย์ทำพิธีก่อน ไม่งั้นหนวกหู เดี๋ยวแกสวดไม่ถูก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ป๊ายันแม็คโคด่วนครับ สวัสดีครับ